<laughs> มันมาแล้วครับเขาเอาจนได้ครับทำลายสถิติอีกแล้วสำหรับดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตและไม่ได้ทำลายสถิติแค่สถิติเดียวครับมีอะไรบ้างไปดูกันครับและหลังจากที่ผ่านไปประมาณเกือบ4ปีครับสำหรับ The Batman เวอร์ชันปี 2022 ครับที่นำแสดงโดย RobertPattinson ครับตอนนี้มีความคืบหน้าของภาค 2 แล้วครับแต่ว่าตอนนี้ตัว RobertPattinson เองครับเกิดปัญหาบางอย่างครับซึ่งคืออะไรสามารถมารับชมได้เลยในคลิปนี้นะครับผมแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะผมขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาแล้วแบบเอ้าโอ้แค่นี้เองเหรออะไรอย่างนี้ <laughs> และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาข่าวในวันนี้ครับสามารถรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนเราจะไปรับชมกันนะครับขออนุญาตครับฝากนะครับฝากเนื้อฝากตัวฝากใจคุณผู้ชมแฟนหนังทุกหมู่เหล่าครับช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับตอนนี้พวกเราต้องการยอด sub ยอดวิวมากๆเลยครับยังไงก็ช่วยสนับสนุนพวกเราขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับงั้นถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับงั้นเรามาเริ่มแบบไม่รอช้าครับเริ่มกันที่ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตก่อนเลยครับซึ่งตอนนี้ครับทุกคนน่าจะเห็นแล้วตัวหนังสือสีแดงๆครับใช่แล้วครับตอนนี้ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตได้ทำรายได้สถิติแซง Spirited Away ที่เป็นอันดับ3ตลอดกาลของประเทศญี่ปุ่นไปที่เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยในที่สุดเนาะผมต้องบอกว่าผมรอนะผมรอตั้งแต่เมื่อวานแล้วคือเขาอัปเดตอ่ะเขาอัปเดตวันที่15แล้วครับที่ผมอัดเนี่ยมันคือวันที่16เนาะแต่กว่าตัวเว็บไซต์น่ะมันจะ อัปเดตเป็นทางการเป็น Official อ่ะก็คือวันนี้ประมาณบ่าย 3เนาะผมก็ refresh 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 รออยู่นั่นแหละจนกระทั่งในที่สุด <laughs> เขามาแล้วครับโดยที่ตอนนี้ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตครับทำรายได้ไปทั้งหมด 33,000 ล้านเยนโดยประมาณครับซึ่ง Spirited Away ครับอยู่ที่ 31,600 ล้านเยนโดยประมาณครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ยังห่างอีกเล็กน้อยครับกว่าจะถึงที่ 1 ก็คือดาบพิฆาตอสูรภาครถไฟนิรันดร์นะครับผมต้องดูว่าระยะเวลาพอหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณ8สัปดาห์แล้วเนาะChainsaw Man Reze Arc ก็จะมาแล้วซึ่งตอนนั้นถ้าทำลายไม่ทันเนี่ยก็คงจะต้องอยู่ที่2ครับแต่ว่าก็ยังมีสิทธิ์ประมาณ4สัปดาห์ผมว่ามีสิทธิ์นะแต่อย่างไรก็ดีครับนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะสำหรับดาบพิฆาตอสูรปราสาทไร้ขอบเขตนะครับถึงแม้ว่าดูแล้วโอเคมันมีมุมที่จะไม่สามารถแซงรถไฟนิรันดร์ได้แต่ว่ารวมๆน่ะการที่ทะยานไปถึงตรงนี้และอันดับ1อันดับ2อ่ะยังไงก็ต้องเป็นดาบพิฆาตอสูรแน่นอนแล้วเนี่ยในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผมว่ามันคือความสำเร็จครั้งใหญ่เลยแหละแล้วรายได้รวมกันเนี่ยมันมหาศาลมากซึ่งโอเคครับถึงแม้ว่าอันดับ1อันดับ2เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะแซงกันได้ไหมแต่สำหรับผมผมคิดว่ารายได้ทั่วโลกเนี่ยมันมาแน่ๆ <laughs> มันแซงแน่นอนครับสำหรับรายได้อนิเมะทั่วโลกของดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตนะครับเพราะนี่คือข่าวต่อไปของเราครับมาที่การเปิดตัวทั่วโลกครับของดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตครับในวันที่12กันยาที่ผ่านมาครับฝั่งทวีปอเมริกาเหนือก็ได้ดูกันแล้วนะครับผมซึ่งการเปิดตัวทั่วโลกเนี่ยประมาณ40กว่าแห่งทั่วโลกมัน ผมต้องบอกว่ามันพีคมาก มันพีคมากๆจริงๆ แล้วก็ขึ้นเป็นพาดหัวข่าวในหลายๆสำนักครับ ไม่ว่าจะเป็น Variety Hollywood Reporter หรือแม้แต่จะเป็น Crunchyroll Deadline เนี่ย คือต้องบอกว่าทุกสำนักตีข่าวเรื่องดาบพิฆาตอสูรหมดเลยครับ เพราะว่าสถิติมันบ้ามากจริงๆครับผมอ่ะมาดูกันสักนิด คือไม่ว่าสำนักข่าวไหนครับ ก็คือตีข่าวเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตอนนี้ครับ Demon Slayer Infinity Castle ครับผม เปิดตัวแรงมากๆในสหรัฐครับทำรายได้ไปถึง 70 ล้านเหรียญครับ <laughs> 70 ล้านเหรียญอเมริกาที่เดียวนะครับผม 70 ล้านเหรียญคือโอ้โห พ่อคุณมันจะอะไรขนาดนั้น มันจะเดือดอะไรขนาดนั้นครับผม คือบ้ามากสุดๆจริงๆอ่ะ ถ้าหากว่าใครนึกถึงความสุดของมันไม่ออก 70 ล้านเหรียญเนี่ย มันสุดถึงขั้นว่าสามารถทำลายสถิติของ Pokemon The First Movie ได้ครับ โปเกมอนเนี่ยคือภาพยนตร์แอนิเมชันที่เปิดตัวแรงสุดเนาะ เปิดตัวด้วยรายได้สูงสุดในสหรัฐเนี่ย ยืนหนึ่งมาประมาณสัก26 ปีครับตั้งแต่ปี 1999 ครับ ซึ่งเปิดตัวที่ 31 ล้านเหรียญ ซึ่งดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตเนี่ย ตอนนี้ทำลายแล้ว และไม่ได้ทำลายแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ ห่างกันเท่าตัวครับผม เพราะเขาเปิดตัวไปที่ 70 ล้านเหรียญครับ หลังจากที่สามารถทำลายสถิติของโปเกมอน First Movie ได้ครับ ตอนนี้ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขต ก็เลยกลายเป็นอนิเมะที่สามารถเปิดตัวได้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลในประเทศสหรัฐครับ อ่ะ แค่นี้ก็ตู้มแล้ว แค่นี้ก็โอ้โหไปไหนถึงไหนแล้วเตลิดเปิดเปิงแล้วใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขากำหมัดมานานมากเนาะ เราได้ดูกันแต่เดือนที่แล้วอ่ะเขาเพิ่งได้ดูไม่กี่วันนี้เองครับ คือเขากำหมัดแบบ กัดฟันสุดๆกว่าจะได้ดูเนี่ยเนาะ ก็พอไปดูกันก็เลยแบบโอ้บ้าไปเลย โอเคครับ เพื่อตอกย้ำความยิ่งใหญ่ครับ เราไปดูอันดับ BoxOffice ในสหรัฐอเมริกาในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ อันดับ 1 ครับ Demon Slayer Infinity Castle ครับ 70 ล้านเหรียญ ซึ่งนำ Conjuring ครับนำ Conjuring Last Rites ครับผมซึ่งที่ทำรายได้ไปทั้งหมด 26.1 ล้านดอลลาร์ครับ และภาพยนตร์ที่เป็นกระแสตอนนี้ครับ The Long Walk ครับผมทำไป 11.5 ล้านดอลลาร์ครับ เป็นอันดับ 4 นะครับผม นั่นแหละครับ ก็คือตอนนี้ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาในสหรัฐอเมริกาครับ ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตครับ ยืนหนึ่งจริง ๆ แล้วถ้าเรามาดูรายละเอียดรายได้ทั่วโลกตอนนี้ครับ ลาตินอเมริกาครับ 29 ล้านเหรียญครับ ยุโรปครับ 17.4 ล้านเหรียญครับ ตะวันออกกลางครับ 6 ล้านเหรียญครับ อินเดียครับ แค่ประเทศเดียว 5.2 ล้านเหรียญครับ ถือว่านี่เป็นสูงสุดตลอดกาลสำหรับแอนิเมชันในอินเดียเลยนะ รายได้นี้เนี่ย นี่แหละครับเหตุผลที่ผมบอกว่าอีกไม่นานครับ ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตครับ จะขึ้นแท่นอนิเมะทำรายได้สูงสุดตลอดกาลครับ แซงดาบพิฆาตอสูรภาครถไฟนิรันดร์ครับผม ที่ทำรายได้อยู่ที่เกือบ 500 ล้านเหรียญครับ อีกไม่นานจริง ๆ ผมบอกเลยว่าทำลายแน่เนาะ เพราะอย่าลืมว่านี่คือสัปดาห์แรกของประเทศฝั่งนั้นนะครับผม โอ้โห สัปดาห์เดียวเกือบแซงโคตรเวอร์ขนาดนี้นะครับผม ดาบพิฆาตอสูรปราสาทไร้ขอบเขตเนี่ยในภาคของภาษาอังกฤษเนี่ยมีดาราฮอลลีวูดไปให้เสียงพากย์ด้วยนะครับ ซึ่งก็คือคนนี้ครับผม นี่ คุ้นๆไหมครับผมเชนนิงเททัมครับ ถ้าหากว่าผมรู้สึกว่าล่าสุดของผมเนี่ยน่าจะเป็นใน Deadpool Wolverine เนาะเชนนิงเททัมซึ่งตัวละครที่เขารับบทเนี่ยก็คือคนนี้ครับไคโซ งงไหมงงเหมือนกันทำไมไปรับบทตาลุงคนนี้ ซึ่งถามว่าออกมาเยอะไหมก็ประมาณนึงไม่ถึงขั้นน้อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นตัวหลักเนาะแต่เหตุผลที่แกมารับบทเนี่ยครับจริง ๆ แล้วอ่ะเป็นเพราะว่าลูกสาวครับ <laughs> เหมือนว่าลูกสาวแกเนี่ยจะชอบและเป็นแฟนตัวยงของดาบพิฆาตอสูรครับก็เลยทำเพื่อลูกครับขอรับบทให้เสียงพากย์สักตัวหรือกันใครก็ได้ครับในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับถือว่าเป็นประสบการณ์สุดพิเศษ แล้วก็เป็นของขวัญให้ลูกสาวด้วยนะครับผมประมาณนั้นลูกดาราฮอลลีวูดก็ชอบนะ <laughs> เอาสิถ้าดูในบทสัมภาษณ์ของคุณเททัมเนี่ยก็คือเขาบอกเลยนะว่านี่คือประสบการณ์ที่เรียกว่าฝันที่เป็นจริงเลยนะ โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะ เพราะว่ามันคือการที่ได้แบ่งปันประสบการณ์กับลูกสาวก็เลยเนาะประมาณนั้นครับโอเคโอเค ก็เป็นเรื่องราวการทำลายสถิติอย่างบ้าคลั่งของดาบพิฆาตอสูรเนาะถือว่าสุดมากจริง ๆ แล้วก็ผมว่ามันยังทำลายได้อีกโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ครับโอเคงั้นเรามาดูข่าวต่อไปครับ ก็คือข่าวของ RobertPattinson ครับที่เจอปัญหาบางอย่างครับในการรับบท The Batman Part 2 ครับ ต้องบอกว่า The Batman เนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เนาะมันไม่ใช่แบทแมนที่เรารู้จักที่ไปอ่ะต่อยกับคนนู้นคนนี้มันจะมีความ dark dark มีความสืบสวนเนื้อเรื่องค่อนข้างจะมีการพูดเยอะยืดยาวพอสมควร แต่ว่าต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในหนังที่ได้รับคำชื่นชมอย่างมากนะครับ เป็นแบทแมนที่เป็นแบทแมนเวอร์ชั่นที่ผู้คนก็ต่างชอบนะ และชอบถึงขั้นที่ว่ามีกระแสอยากให้ RobertPattinson เนี่ยมารับบทแบทแมนภายใต้การคุมของเจมส์กันเลยก็ว่าได้นะครับ โอเคครับ เรามาที่ตัวของผู้กำกับก่อนเนาะผู้กำกับก็คือคุณแมตต์ลีฟครับเขาให้สัมภาษณ์กับเพจวาไรตี้เนาะตอนไปเดินพรมแดงในงานเอมมี่ที่ผ่านมานะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยบทนะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาได้เขียนบทเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เริ่มส่งบทเนี้ยไปให้ RobertPattinson แล้วครับ ซึ่งที่ฟังเนี่ยก็โอเคดูดีนี่ ดีใจด้วยโอเค เราจะได้แบบเห็นความคืบหน้าของแบทแมนภาคที่สนุกไปอีกแบบเนี่ยในภาค 2 แล้วตื่นเต้นเนาะแล้วมันมีปัญหาอย่างไร มันมีปัญหาตรงที่ว่าเพื่อป้องกันไม่ให้บทมันรั่วไหลครับ ป้องกันข้อมูลไม่ให้รั่วไหลครับผม ทีมงานก็เลยต้องใช้วิธีสุดเข้มงวดครับ <laughs> แมตต์รีฟบอกว่าเขาเนี่ยได้ใส่บทลงไปในซอง ซึ่งไออีตาซองเนี่ยมันเป็นซองพิเศษครับ มันต้องใส่รหัสกุญแจด้วยซองประเภทใดซองหน้าตาแบบใดเอ่ยที่ต้องใส่รหัสกุญแจผมก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> และแน่นอนครับปัญหาก็คือ RobertPattinson ครับ เปิดซองไม่ได้ <laughs> มันเปิดยังไงมันเปิดยังไงวะแล้วรหัสคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องโทรศัพท์คุยกันโอ้โห กว่าจะรู้เรื่อง แล้วพอ RobertPattinson อ่านบทเสร็จเนี่ยไม่รู้จบไหมนะแต่อ่านเสร็จนะ ก็ต้องเอาเก็บไว้ในซองครับ อย่างนั้นเลย แสดงว่าเรื่องนี้ไม่มี spoil แน่ๆครับ ไม่มีทางที่จะหลุด spoil ออกมาเลยเนาะว่าเนื้อเรื่องเป็นอย่างไรนะครับผมต้องขนาดนี้เลยเนาะ <laughs> ก็จริงๆก็คือเนื้อหาที่มันไม่มีอะไรเนาะแต่สิ่งที่มันสะท้อนก็คือเรื่องของความเข้มข้นครับคือ The Batman เนี่ยมันเป็นภาพยนตร์ที่มีความซีเรียสจริงจังและเข้มข้นมากเนาะในภาคแรก และเราได้เห็นแล้วครับว่าความเข้มข้นของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เริ่มแค่การแสดงครับมันเริ่มตั้งแต่กระบวนการเขียนยันส่งบทไปให้นักแสดงอ่านยันอ่านเสร็จทุกขั้นตอนครับไม่ว่ามันจะเล็กน้อยขนาดไหนครับมันเข้มข้นสุดๆครับงั้นเรามาดูรายได้ของThe Batman ภาคที่แล้วกันสักนิดนะครับ The Batman ภาคที่แล้วเนี่ยทำรายได้ไปประมาณ 770 กว่าล้านเหรียญเนาะเยอะมากๆนะครับผมสำหรับภาพยนตร์แนว สืบสวนที่มันออกแนว dark dark สักนิดเนาะถือว่าเยอะนะแล้วก็และ The Batman Part 2 นะครับผมจะเริ่มถ่ายทำในฤดูใบไม้ผลิปีหน้านะครับโอเคโอเคก็คิดว่าแป๊บเดียวแหละน่าจะได้ดูสัก 2028 ผมคิดว่านะประมาณนี้ครับไม่มีอะไรเนาะเฮฮา <laughs> ตลกดีเว้ยมันแบบเอาสุดจริงๆเลยนะแกเนี่ยแล้วก็มีแต่ก็มีเหมือนกับว่า RobertPattinson เนี่ยเขาจะชอบบทที่แมตต์รีฟเขียนมากๆเลยเนาะซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าแม้แต่ตัวคนแสดงแบทแมนเนี่ยยังไม่ชอบเนี่ยมันก็คงจะแย่เนาะ <laughs> ถ้าแบบนี้ก็ คงจะดีนะคิดว่าดีแน่นอนอยู่แล้วแหละรอดูกันครับรอดูกันโปรเจกต์นี้ยังอีกยาวเนาะเพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องหลักๆของวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรนะครับผมแล้วหวังว่าแฟนหนังทุกผู้เราครับจะชอบคอนเทนต์ข่าวสารที่พวกเรานำมาในวันนี้นะครับผมถ้าทุกคนรู้สึกชอบใจก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับและถ้าหากว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรรู้สึกว่าดาบพิฆาตอสูรนี่มันสุดยอดขนาดไหนหรือว่าใครตื่นเต้นกับโปรเจกต์ใหม่ของ The Batman Part 2 บ้างสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมแล้ววันนี้ครับเวลาก็หมดเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ